สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับสอง จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อีกทั้งทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชารัฐศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท และปริญญาเอก ด้านนิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐอเมริกา และทรงสอบได้เนติบัณฑิตไทย ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมาย แห่งเนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงพระปรีชาสามารถในด้านกฎหมายเป็นอย่างยิ่ง ทรงเป็นข้าราชการอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด และข้าราชการพลเรือนกระทรวงการต่างประเทศ ในตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำคณะกรรมาธิการ แห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐออสเตรีย สาธารณรัฐสโลวัก และสาธารณรัฐสโลวีเนีย วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการ เป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ตำแหน่ง เสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง ด้วยทรงเป็นหน่อเนื้อกษัตริย์ พระองค์ได้ตั้งพระทัยมั่นในการช่วยแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถที่ห่วงใยอาณาประชาราษฎร์ โดยเฉพาะราษฎรในพื้นที่ห่างไกล และผู้ด้อยโอกาสให้ได้อยู่ดีกินดี มีโอกาสอย่างเท่าเทียม จนเกิดเป็นโครงการต่างๆที่ยังประโยชน์มากมาย อาทิ โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์ เพื่อดูแลผู้ต้องขังให้ได้รับการบริการทางสุขภาพ เช่นเช่นประชาชนทั่วไป ส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพใจ ทัศนคติที่ดี และความรู้ เพื่อคืนคนดีสู่สังคม
ก็ขอให้สุขภาพดีนะคะ
โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ เพื่อแก้ไขปัญหาให้คนกับช้างป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ขณะที่ทรงงานในหน่วยงานกระบวนการยุติธรรม ทำให้ทรงเห็นถึงความทุกข์ยากลำบากของเด็ก เยาวชน และประชาชนที่ต้องถูกกักขังจากการทำผิดกฎหมาย จึงทรงจัดตั้งโครงการต่างๆ อาทิ โครงการกำลังใจในพระดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ขาดโอกาสในกระบวนการยุติธรรม ได้แก่ ผู้ต้องขังหญิง เด็กติดผู้ต้องขังหญิง ผู้ต้องขังที่ตั้งครรภ์ในเรือนจำ เด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ทั้งการให้บริการทางการแพทย์ การฟื้นฟูจิตใจ และการฝึกอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้สังคมไทย เป็นสังคมที่พร้อมจะเป็นกำลังใจ และให้โอกาสแก่ผู้ที่เคยผิดพลาด ให้กลับมาดำรงชีวิตเป็นคนดีของสังคม มูลนิธินภาในพระดำริ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ได้รับผลกระทบทางกฎหมาย ให้ผู้พ้นโทษได้กลับคืนสู่สังคมอย่างปกติสุข มีอาชีพที่สุจริต มีรายได้ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ต่อไป ด้วยมีพระวินิจฉัยว่าการให้โอกาสทางสังคมแก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ จะเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ และเมื่อทุกคนได้รับโอกาสที่สมควรแล้ว ก็จะรู้จักการเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วย ซึ่งนอกจากจะช่วยลดการกระทำผิดซ้ำซ้อน และเปิดโอกาสให้กลับมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพแล้ว ยังมีส่วนที่จะช่วยให้สังคมส่วนรวมกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้